เอาจูงน้องไปจับมือน้องไป จับมือน้องไปดิ เออไปเอาเด็กวัดใหม่ ไปจูงน้องไป เอาเลยนะ จะกินแน่ จะก่อนสวัสดีให้ดูทำให้น้องดู
น้อง
นู่นครับนู่นนู่นนู่น
สวัสดีแล้ว
อ่ะก่อน
แต่มันไม่ได้มาทำมือ
นี่ เธอนะทำเนี่ยอ่า ไอ้ฮิวนี้ได้ให้น้องดู ใส่ยามสิ ได้ทำให้น้องดูว่าพี่แข็งแรง ไปไปน้องไป สอนคอยน้องด้วยดิ ตรงนี้ ไปตรงนี้ไปทำที่ก่อนก่อนเรียกน้องด้วยตรงนี้ ไป ก่อนนั่งยืนอยู่ใกล้ๆมาจับมือน้อง มือสองข้างจับพุงน้องด้วยดิ เออ เอาไปคืนแม่เขาจับไปดิเป็นดิ เดินไม่ไหวแล้วหมดแรง ไปเด็กวัดใหม่ฝึกไว้
อาจารย์แต่จะรู้มันลงเรือไม่ได้นะ
อืมอืมจับจับสิจับสิ
อาจารย์ต้องอุ้ม
ไป
พูดเป็นนะ
อืม
พูดเป็นแล้ว พี่ตีวีไม่ได้เลย มันตลกตลก ตรงนี้ที่แคบระวังตกนะเดี๋ยวคนต้องพี่ก็ต้องนำมา
พี่นำหน้าไปน้องวิ่งตาม น้องเดินตาม ไปถึงแล้วถึงแล้วไปได้ไปได้ถึงแล้วถึง ถึงแล้วไปได้ไปไม่เป็นไร
รอน้องด้วยครับ
ไม่ต้องกลัวตกหรอกเออไม่ต้องกลัวตกดีไปถึงแล้วถึงบ้านแล้ว
รอน้องด้วยน้องกร
ไม่ตกหรอกในใจทำ ไม่ตกหรอก ไม่ตกไม่ตกเก่งโอ้ยเก่งเก่ง
ก่อนไปช่วยน้องน้องก่อน
เก่งอยู่แล้วสบายมากบาย ถึงแล้วเดี๋ยวอุ้มลง
จะถึงบ้านแล้ว
ก่อนเดี๋ยวอุ้มน้องลงด้วยนะน้องกลัวตกนะ
น้องกรช่วยน้องนะ
ไม่ต้องกลัวตกอุ้มลง
ลุก
ตอนก่อนเล็กๆกระโดดเลยใช่ไหมโดดเลย โดดเลยไม่ต้องกลัวโดดเลยไม่ต้องกลัวหรอก
ตาขาวค่ะ ตาขาวไอ้นี่
เอา
เอาลงมา
ว้ายเขียวปีเลยบ๊าย
ไป
เอาลงมา
บาย สาธุก่อนสาธุยังเอาลงมาอ๋อน้องลงมา
ไปส่ง
จะไปส่ง
เขาจะเอาน้องลงมาจะไปส่งเอาเอาลงมาเอาลงมาเลย เขาจะเอาน้องไปส่ง
อืม
ไปกลับไปส่งแม่เขา
อืม
ไปกลับไปบ้านโอ้เมื่อกี้จะร้องไห้มันกลัวตก
มาไปไปมามา
ไปไปเราเก่งอยู่แล้ว
ไม่ตกแล้ว
มาเก่ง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 
เด็กวัดเก่งไป
เก่งมากเยี่ยม
ตอนนี้ไม่มีหลุมแล้ว
เก่งเก่งเก่งน้ำมูกย้อย
ลูกทุกวันเลย
ไป
ไป
ไปมามามาเก่งเก่งมาก่อนมาเร็ว
ไปหาแม่ ไปหาแม่หนูไป
มาเร็ว มาเก่งมากเลยมาเลย
เออไปหาแม่ มาแล้วครับคุณแม่ครับมา
มาแล้ว
มาแล้วครับ
กลับมาแล้ว
มาแล้วบอกมาส่งแล้ว
ถึงบ้านแล้ว
ปึ๊บ
ไปถึงบ้านแล้ว
อ่ะ
เนี่ย
ไป
อืมอืมอืมมา
เก่ง
มาเลยครับมา
เก่งเก่ง
โอ้โหได้ตั้งหนึ่งรอบนะ
โอ้โห โอเคเก่งมาก ไปเลย
ขอรีบไปหน่อยนะคะ พอดีรีบไป
ได้
โอเค